สวัสดีครับเกษตรกรทั้งประเทศและก็สมาชิกชาววินเนอร์ทุกท่านนะครับ วันนี้ผมนะครับ ได้มาที่บ้านลำมะโขกอีกครั้งหนึ่ง กลับมาดูไร่นาของพี่คำเตือน ที่ใช้ปุ๋ยน้ำวินเนอร์กรีนและก็ใช้ปุ๋ยเม็ดวินโกสวัสดีครับพี่คำเตือนสวัสดีครับพี่วิไล
จ้าสวัสดีค่ะ
ครับ วันนี้ จากนี่เป็นครั้งที่เท่าไหร่ครับพี่ที่ใช้
ครั้งที่ 4ค่ะ
ครั้งที่ 4นะครับครั้งที่3ตอนนั้นในพื้นที่ตรงนี้เราได้ไป
ค่ะ 22 เกวียน
22 เกวียนนะครับครั้งนี้มาดูสภาพแล้วสุดยอดมากๆดูแล้วข้าวเม็ดดีเม็ดเต่งเม็ดใสนะครับถือว่าเที่ยวนี้ สัก กี่เกวียนได้ครับพี่ในหน้าที่ตรง20ไร่ตรงเนี้ยทั้งหมดน่าจะเกิน
น่าจะเกินหน่อย
22 น่าจะเกิน22นะครับนี่คือผลจากการใช้
เพราะว่า จ้ะ
วินเนอร์กรีนแล้วใช้อย่างต่อเนื่องนะครับซึ่งของเราเนี่ยหลายๆท่านกังวลเหมือนกับที่อาจารย์ได้บอกไว้ว่าครั้งแรกดีและครั้งที่2ที่3ไม่ดีแต่วันนี้นะครับเราได้มาเห็นแล้วและฝากอะไรถึงเกษตรกร ที่สมาชิกของวินเนอร์บ้างนะครับ
ฝากอยากให้เกษตรกรทุกคนใช้เลยนะคะ
ครับ
ตัวนี้
ครับ
ใช้
สุดยอด
สุดยอดเลยค่ะ
สุดยอดนะครับ OK ครับวันนี้ขอบคุณมากครับผมครับสวัสดีครับ
ขอบคุณค่ะ
อันนู้นปกติเขา 4 เดือน
ต้น 4 เดือน
4 เดือนของเรานี่
อันนี้ไม่ถึงละ
นี่ไม่ถึง
วันที่12 110 วัน
เนี่ยเจ้าที่เกี่ยวไปแล้วเขาก็ได้ดีนะเขาก็ฉีดตัวนี้เหมือนกัน
4เดือนคือ 120 วัน
อ๋อ
เขาก็ได้ไป18 เดือนกว่า
20 21 ไร่
21 ไร่ได้18 เกวียนกว่า
10 ล้อไปไม่หมดเลย
ทุกทีไม่เคยได้นะเสียกันนะ
ทุกทีไม่เคยได้ไม่เคยได้เที่ยวนี้เขาได้
ไม่ได้เนี่ยเขาดี
แล้ว ของมงอีกนะ ของมงแปลงนู้นอ่ะของปทุมเห็นไหม โอ้โหดีจริงๆ
เนี่ยทำไม 12ก็
เขาบอกเขาจะปลดหนี้แล้วปีเนี้ย
14 แหละ
ปลดนี้
ทำไม12ก็14แหละ
ที่ร้าน 60,000
จะล่นให้มันแก่ๆ
ปลดนี้ที่ร้านพี่
ไอ้ปลดหนี้รอบนี้แหละใช่ไหม
ช่วงนี้ข้าวมันถึง 12,000 แล้วอะ
เขาฉีดวินเนอร์แล้วก็ใส่ปุ๋ยวินโก ของไอ้หลานชายเนี่ย
อ๋อ
แก่ๆดีก็
นิรันดร์อ่ะ
ปลดนี่โอเค
12,000
นิรันดร์ดอกไม้ทองอ่ะ
อ๋อ
12,050
แต่ข้าวเขาดีเลยแหละเขายังธรรมดาแกจะไม่ติดใจปุ๋ยอย่างนี้แหละ
อะไรสักแกยังไม่ดีใจอะไร
อันไหนมาก็จะด่าแม่เลยโอ้ยแม่เอาอะไรมา
ตอนเกี่ยวเนี่ยไหลบก
แต่พอมาใช้ตัวนี้นะ
บกบกเลยเนี่ยข้าวเนี่ย
เงียบเลย
จะสั่ง จะหาคนสมัครอีกต่างหากนะ
<laughs>
ฉีดอย่างผมสิอย่างนั้นอย่างนี้เลยเนี่ยถ้าข้าวมันเหลืองดีมันจะมองเนี่ย
แต่รุ่นที่แล้วมันไม่หนาวเนาะเกี่ยวเดือนกันยา
เนี่ย ไม่ช่วงนี้ผมดูแล้วใช้ได้เลยข้าวพี่เพราะว่า
เนี่ยอย่างเงี้ยนะ
เนี่ยเห็นไหมอีนู้น
ผมดูเนี่ย ไอ้ตัวเนี้ย
ข้าวอย่างนี้
เดี๋ยวมาพอดีเลยดู
อาจารย์เนี่ยมันรู้ละ
ครับอาจารย์
รู้เลยนะ
หลังเดินไม่นาน
โอ้ผมออกมาแล้วนี่มา
ค่ะสวัสดีค่ะ จ้า ยังค่ะประมาณวันที่12จะเกี่ยวเนี่ยค่ะพอดีพาคุณเบนเขามาดูโอ้สวย
โหสวยนะ
จ้าช่วงนี้ประหยัดปุ๋ยอีกนะคะ
<laughs> โหสวยโอ้โหหือ
ครับ
เนี่ยเจ๊ถ้าเกิดไปทำหน้าฝนดู
ใช้ปุ๋ยเม็ดไป 16
จ้ะ
เนี่ย
กระสอบเอง
เนาะเจ๊ ไปทำหน้าฝนนะใบจะสมบูรณ์อย่างนี้
จ้ะ เที่ยวนี้ประหยัดปุ๋ยไป ปุ๋ย แค่16 ลูกเองอ่ะ
เหลืองใหญ่ด้วยนะ
นอกนั้นฉีดวินเนอร์กรีน
จ้ะ จ้ะ
ของผู้ใหญ่สมัยเนี่ยที่ไป
จ้ะแล้วก็ไม่เป็นหนอนเป็นแมลงด้วย
กระปุกเขาอะ
แล้วไม่มีเม็ดด่างเม็ดลายเลยนะ ข้าวสวย